สวัสดีครับ พบกับบทวิเคราะห์ทองคำจากเพจ Forex Trade Review ประจำวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก็ทองคำนะครับ เปิดสัปดาห์นี้นะครับ ก็ราคาเนี่ยยังเคลื่อนที่เป็น Sideway Up อยู่นะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการเคลื่อนที่ตั้งแต่วันจันทร์นะครับ วันอังคาร แล้วก็วันนี้วันพุธเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่เป็นแท่ง bullish สั้นๆนะครับ แล้วก็มีไส้เทียนนะครับ ขึ้นไปทางด้านบน แล้วก็ปิดกลับมานะครับ เราจะมีแท่งเทียนนะครับของวันจันทร์นะครับ วันอังคารแล้วก็วันพุธตอนนี้นะครับ เป็นแท่งเทียนสั้นๆอยู่นะครับ ซึ่งความหมายของมันก็คือปัจจุบันนี้นะครับ มันยังเป็นช่วงของ การ consolidation อยู่นะครับ ก็ราคาเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่แบบ sideway up อยู่นะครับ ราคาเนี่ยเคลื่อนที่เป็น sideway up อยู่นะครับ ก็คือเคลื่อนที่ในกรอบในลักษณะนี้นะครับ ก็ทำให้สูงขึ้นยก low สูงขึ้นไปเรื่อยๆ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ แบบนี้ ซึ่งตามโครงสร้างลักษณะนี้นะครับ มันมีความน่าจะเป็นอยู่ ผมมองว่ามีความน่าจะเป็นอยู่อย่างเดียวนะครับ ก็คือเป็นช่วงของ consolidation นะครับ เพื่อที่จะลงต่อนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของ rising channel นะครับสำหรับแนวทางการเทรดทองคำในลักษณะนี้นะครับ ในกรอบเวลา 4 ชั่วโมงเนี่ย ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ demand zone day นะครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นจุดที่ราคาเนี่ยมันพักตัวอยู่นะครับ มันพักตัวอยู่เมื่อวันที่ 12 มกราคมนะครับ พักตัวแล้วก็เคลื่อนที่ไป ตอนนี้ราคาลงมาแล้วก็ชะลอตัว ทีนี้แนวทางหรือว่า แนวโน้มความน่าจะเป็นต่อจากนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ราคาเนี่ย เป็น sideway up แล้วก็ติดตัวเส้น EMA สีเขียวอยู่นะครับ สำหรับ แนวทางการเทรดเราก็ยังโฟกัสไปที่หน้า sell เป็นหลักนะครับ ทิศทางหลักในการเทรดก็คือเราจะโฟกัสที่หน้า sell เป็นหลัก โดยมี supply zone หลักอยู่ที่ราคา 1,919 นะครับ ลงมาถึง 1,912 ตรงนั้นเป็น supply zone ในกรอบเวลา 4 ชั่วโมง ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ แต่เราไม่สามารถ คาดการณ์ได้ว่าราคามันจะขึ้นไปตรงนั้นหรือเปล่านะครับ หากว่าราคามันไม่ขึ้นไปตรง supply zone นะครับ ก็จะมีแนวราคา 1,900 นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เป็น recent low นะครับ ก็คือ low ล่าสุดที่มีการ break out ขึ้นมานะครับ ตรงนี้มีความเป็นไปได้ที่ราคานะครับ อาจจะไต่ขึ้นไปนะครับ ตาม sideway ตรงนี้นะครับ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ พอไปชนแนว 1,900 นะครับ ซึ่งมันจะตรงกับเส้น EMA 2 เส้นนะครับ เส้นสีน้ำเงินแล้วก็เส้นสีส้มเนี่ย ตรงนี้มีโอกาสที่จะทำให้ราคาเนี่ย drop ลงมานะครับ กลับมาแถว 1,860 อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรืออาจจะเคลื่อนที่ได้ยาวกว่านั้นนะครับ ลงมาในระดับ 1,825 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางการเทรดในกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับตัวที่เฝ้ารอเนี่ยก็จะเป็นแนว 1,900 นะครับ เป็นแนวที่ short จากตัว Recent Low นะครับ เป็น Support Resistance Flip นะครับ ไม่ใช่เป็น Supply Zone นะครับ แต่ว่ามีความน่าจะเป็นนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลดลงมาสู่ระดับ 1,860 และ 1,825 ได้เลยนะครับ ก็สำหรับการ Buy นะครับ ในหน้า Buy เนี่ยจริงๆผมไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะมองหาโอกาสการ Buy ในลักษณะของการเทรดสั้นนะครับ อาจจะต้องมองไปที่กรอบเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ มองไปที่กรอบเวลา 1 ชั่วโมง แล้วก็อาจจะต้องดูสัญญาณของการเกิด divergence นะครับ ก็คืออาจจะมีการปรับตัวลดลงมาของราคานะครับ มาแนวราคาประมาณ 1,860 นะฮะ แล้วก็ตัว RSI เนี่ยก็อาจจะมีการปรับลงมานะครับ RSI เนี่ยอาจจะปรับลงมาประมาณนี้นะครับ แถวแถวแนว 30 นะครับ ก็เราก็จะได้ตัว low มันนะครับ เป็น equal low นะครับ แต่ว่าตัว RSI เนี่ยยกสูงขึ้นนะครับ เพราะว่า RSI ที่ราคาลงมาเมื่อวันศุกร์เนี่ย มันลงไปถึงระดับนู่นเลยประมาณ 15 นะครับ เราก็จะได้เป็น bullish divergence เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเป็นการเทรดสั้นนะครับ แถวแถว 1,860 นะครับ buy ขึ้นมา ออกไม่เกินแนวต้านของตัว channel นะครับ ตัวที่เป็น Sideway Up นะครับ ก็ออกมาอาจจะไม่เกิน 1,883 นะครับ อันนี้เป็นไม่ได้แนะนำให้เทรด buy นะครับ แต่ว่าถ้าเราสนใจที่จะ buy ก็ยังมีความเป็นไปได้นะครับ ในกรอบเวลาเล็กๆ เช่น 1 ชั่วโมง 30 นาที 15 นาทีนะครับ ก็สำหรับบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรด สวัสดีครับ